สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โซเฟียก็จะมาแชร์เกี่ยวกับหนังสือ Dad Rich Poor Rich ที่ หนูได้อ่านนะคะ แล้วก็ทำบทสรุปมาแชร์ทุกคนฟังค่ะ เริ่มเลยนะ บทที่2ที่หนูอ่านเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องแผนภูมิแสดงทางการเงินค่ะ อย่างเช่นแผนภูมิแสดงทางการเงินของคนจน คนชั้นกลางและคนรวยค่ะ เริ่มจากแผนภูมิแรกก็คือแผนภูมิแสดงทางการเงินของคนจนนะคะ หนูเขียนเป็นงบรายรับรายจ่ายอย่างนี้นะคะ คือ งบรายรับรายจ่ายของคนจนก็คือรายรับที่เราได้มาก็คืองานเงินเดือนนำไปจ่ายที่รายจ่าย แล้วเราก็นำเงินออกจากกระเป๋าเขาเรียกว่าหนี้สินนะคะ เป็นการได้ตังค์คือยังไงเราได้ตังค์แล้วเราก็ไหลออกจากกระเป๋าอยู่ดี เพราะเราต้องไปจ่ายที่รายจ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ อย่างเช่นค่าเทอม ค่าบ้าน ค่ารถ ภาษี ค่าเช่าบ้านนะคะ อันนี้ก็คือแผนภูมิแสดงเงินของคนจนนะคะ คือรูปแบบที่1และนี่ก็คือแผนภูมิแสดงทางการเงินของคนชั้นกลางค่ะ ก็คืองบรายรับรายจ่ายก็จะเหมือนคนจนแต่ว่า จะมี เป็นงานจากงานที่เราทำแล้วเราได้เงินเดือนมาอยู่ที่รายรับนะคะ แล้วเราก็นำมา อยู่ที่จ่ายที่หนี้สิน หนี้สินก็คือรายจ่ายทั้งหมดนะคะ พวกภาษีค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าจ่ายหนี้บัตรเครดิตพวกนี้ค่ะ พอถ้าเป็นคนชั้นกลางเนี่ย พอเราได้เงินมาปุ๊บ แล้วก็จะจ่ายที่รายจ่ายเลยค่ะ โดยอ้อมมาทางหนี้สินด้วย แล้วก็แผนภูมิแสดงการเงินของคนรวยค่ะ งบแสดงรายรับรายจ่ายของคนรวยก็คือ ทรัพย์สินที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทรัพย์สินน่ะ อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ หุ้น พันธบัตร ตั๋วสัญญาใช้เงิน ทรัพย์สินทางปัญญาอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะได้ตังค์มาอยู่ที่รายรับนะคะ แล้วรายรับของเราเนี่ยก็จะเข้ากระเป๋าคือเรา ไม่ต้องเอาออกไปจ่าย ที่รายจ่ายเยอะค่ะ คือเราก็อาจจะจ่ายที่รายจ่ายแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าทรัพย์สินที่เราได้มาก็เยอะด้วย แล้วก็พวกหนี้สินก็จะมีหนี้จดจำนองบ้าน ซึ่งมันก็จะหายไปเองด้วยค่ะ ถ้าเราจ่าย อันนี้ก็คืองบแสดงฐานะทางการเงินของพ่อรวยและก็พ่อจนเกี่ยวกับบ้านคือทรัพย์สินหรือว่าบ้านคือหนี้สินนะคะ ทางพ่อรวยจะบอกว่า บ้านเนี่ยมันคือ หนี้สินซึ่ง คนที่บอกว่าบ้านเป็นทรัพย์สิน แสดงว่าคือ เหมือนว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตังค์อะค่ะ นี่คืองบแสดงฐานะทางการเงินของพ่อรวยและพ่อจนค่ะ พ่อรวยเนี่ยบ้านจะอยู่ใน list หนี้สินนะคะ ส่วนพ่อจนบ้านจะอยู่ใน list ทรัพย์สินค่ะ ซึ่งก็คือบ้านที่อยู่ในหนี้สินของพ่อรวยก็คือมาจากตรงนี้ด้วยค่ะ นี้ แล้วก็มีงบแสดงหนี้สินและก็ทรัพย์สินค่ะ แผนภูมิแสดงการเงินของหนี้สิน หนี้สินก็คือสิ่งที่ทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าใช่ไหมคะ ก็คือหนี้สินมาที่รายจ่ายแล้วก็เงินออกจากกระเป๋า แต่ว่าถ้าเป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินเนี่ย พอสมมติว่าเรามีสิ่งของที่เป็นทรัพย์สิน เราก็จะมาที่รายรับนะคะ เราก็จะเข้ามาที่รายรับ เข้ามาในช่องรายรับตรงนี้ค่ะ แล้วก็แผนภูมิที่หนูเขียนมาเป็นแผนภูมิสุดท้ายนะคะ ก็คือแผนภูมิงบการเงินของพ่อจนและพ่อรวยค่ะ ที่หนูอ่านมาเนี่ย เขาก็จะเขียนไว้อย่างนี้นะคะ คืองบทางการเงินของพ่อจนเนี่ย ก็คือรายรับกับรายจ่ายจะช่องรายรับกับรายจ่ายจะเท่ากันนะคะ แล้วส่วนหนี้สินกับทรัพย์สินเนี่ยหนี้สินน่ะจะเป็นช่องที่เยอะกว่าทรัพย์สินนะคะ คือทรัพย์สินเนี่ยจะเป็นช่องที่เล็กกว่าหนี้สินในแผนภูมิการเงินของพ่อจน ส่วนแผนภูมิการเงินของพ่อรวยเนี่ย รายจ่ายกับรายรับจะไม่เท่ากัน โดยที่รายจ่ายเนี่ยจะมีเหมือนว่าช่องอ่ะจะน้อยกว่ารายรับนะคะ ส่วนทรัพย์สินกับหนี้สิน หนี้สินจะคือเป็นช่องเล็กๆ ส่วนทรัพย์สินจะเป็นช่องใหญ่ๆที่ยืดยาวลงมาแบบเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งมันก็เหมือนว่าคือถ้าบางคนดูเนี่ยข้างล่างมันจะสลับกับข้างบนก็คือหนี้สินของพ่อจนเนี่ยจะมีเยอะกว่าหนี้สินของพ่อรวย ส่วนทรัพย์สินของพ่อจนจะมีน้อยกว่าทรัพย์สินของพ่อรวย ส่วนรายรับรายจ่ายเนี่ยของพ่อจนเนี่ยมันจะเท่ากัน คือรายจ่ายคือรายรับที่เราได้มาหนี้สินเราจ่ายหนี้สินแล้วเราก็ออกทางรายจ่าย ส่วนของพ่อรวยเนี่ยเราได้รายรับเข้ามา เราได้มาจากทรัพย์สินของเราใช่ไหม ทีนี้เราได้มาจากทรัพย์สินเราจ่ายค่าหนี้สินที่ยังเหลือแบบน้อยมาก คือตรงช่องตรงเนี้ยเราก็ออกตรงรายจ่าย ซึ่งรายจ่ายของเราเนี่ยคือมันเล็กมากเลย แสดงให้เห็นว่ารายรับที่เราได้มาเยอะ ส่วนหนี้สินอะหนี้สินก็คือรายจ่ายเนี่ยน้อยนะคะ คือเหมือนว่าหนี้สินอะมันน้อย รายจ่ายเราก็จะน้อย แต่ถ้าหนี้สินเราเยอะ รายจ่ายกับรายรับมันก็จะบางทีรายจ่ายก็จะเยอะกว่า รายรับ ก็คือเงินที่มากกว่ารายที่เรารับมาได้ ซึ่งเราก็ต้องทำงานเยอะขึ้น แล้วก็ ทรัพย์สินที่เรามีน้อยๆเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ ช่วยเรื่องรายจ่ายเท่าไหร่นะ คือส่วนมากเนี่ยรายจ่าย ทรัพย์สินเรา จากของพ่อจนเนี่ยทรัพย์สินจะไม่ได้เข้าที่รายรับ แต่ว่า มันจะไม่เข้า มันจะเข้าได้แค่เหมือนไม่เยอะอะค่ะ ส่วนรายจ่ายเราจะออกมาทางหนี้สิน หนี้สินเราก็จะออกไปทางรายจ่าย ซึ่งรายจ่ายกับ รายรับของพ่อจนเนี่ยจะเท่ากันแบบพอดีเลย ซึ่งมันก็คือเท่ากันแล้วก็หาเงินมาได้เท่านี้แล้วก็จ่ายหมดอยู่ดีอะค่ะ ส่วนของพ่อรวย รายรับที่มากกว่ารายจ่าย ก็คือหนี้ทรัพย์สินที่มากกว่าหนี้สิน แล้วก็ แผนภูมิแสดงการเงินของทรัพย์สินกับหนี้สินเมื่อกี้นะคะ คือ ถ้าเจาะรายละเอียดให้แบบมากๆเลยก็คือหนี้สินน่ะที่เรามีอยู่อะค่ะ ออกมาทางรายจ่าย จากเหมือนเมื่อกี้อะค่ะ ที่ว่า รายจ่ายยิ่งมาก แสดงว่าหนี้สินก็ยิ่งมาก แต่ว่าถ้า รายรับยิ่งมาก แสดงว่าทรัพย์สินอะก็ยิ่งมาก อันนี้คือ แบบอันนี้ของ หนี้สินก็คือหนี้สินที่ออกมาจะออกมาทางรายจ่าย ทรัพย์สินก็ไม่ได้เข้ามาที่รายรับ ก็คือมีหนี้สินอย่างเดียวที่ออกจากกระเป๋าเรา แล้วก็ ทรัพย์สิน ที่เราได้จะเข้าไปที่ รายรับข้างบนตรงนี้ ซึ่งถ้ารายรับยิ่งมาก แสดงว่าทรัพย์สินเราก็ยิ่งมากเข้าไปใหญ่ อย่างเช่นพวก แบบว่า ทรัพย์สินก็คือ อสังหาริมทรัพย์ พวกหุ้นพันธบัตร ตั๋วสัญญาใช้เงิน ทรัพย์สินทางปัญญาพวกนี้ค่ะ เราก็จะเข้าไปที่รายจ่าย ค่าที่รายจ่ายก็คือพวกค่าเช่า ค่าเงินปันผล ดอกเบี้ย ค่าลิขสิทธิ์ พวกนี้ก็จะเข้าทางทรัพย์สิน ส่วนหนี้สินก็จะมีพวกหนี้จดจำนองบ้าน มันก็จะออกทางรายจ่ายไม่ค่อยเยอะ อันนี้ก็คือ รายรับของเราก็จะมากกว่ารายจ่าย อันนี้ก็คือแผนภูมิแสดงการเงินของคนรวยอย่างนี้นะ คนชั้นกลางเนี่ยเราได้เงินมา เราทำงาน ได้เงินเดือน เราก็อ้อมมาที่หนี้สินแล้วเราก็ออกทางรายจ่าย รายจ่ายของเราก็จะมีจำพวกภาษี ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ จ่ายหนี้บัตรเครดิต พวกนี้ก็คือรายจ่าย แล้วก็หนี้สินก็คือหนี้จดจำนองบ้าน เงินกู้ที่ซื้อรถ หนี้บัตรเครดิตก็คือที่เราต้องจ่ายหนี้บัตรเครดิตตรงนี้ ก็คือหนี้สินเนี่ยจะทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋า ส่วนทรัพย์สินจะทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋า นี่คือเขาเรียกว่าการทำงานให้เงินทำงานให้เรา คือแผนภูมิที่ให้เงินทำงานให้เราก็คือทรัพย์สินเข้ามาที่รายรับ อันนี้ก็คือของคนชั้นกลาง อันนี้ก็คือแผนภูมิแสดงเงินของคนจน แสดงทางการเงินของคนจน หนี้สินและทรัพย์สินก็จะอยู่ช่องนี้นะคะ เงินเนี่ยที่เราได้มาค่ะ เงินแล้วก็ต้องเอามาจ่ายที่รายจ่ายของเราก็คือจะพวก เงินค่าเทอม ค่ารถภาษี ค่าเช่าบ้าน อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือที่หนูอ่านมาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับ การอยู่ในสนามแข่งหนู ไม่ใช่เรื่องของเมื่อวาน ไม่ใช่เรื่องของบทที่หนึ่งคือ ถ้าสมมติว่ารายรับ ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นคนจนเนี่ย พอรายรับเราขึ้น รายจ่ายเราก็ขึ้น หนี้สินเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าถ้าเป็นของคนรวยเมื่อรายรับขึ้น พยายามทำให้รายจ่ายลดลง หนี้สินเราก็จะลดลง ส่วนทรัพย์สินเราก็จะมากเพิ่มขึ้น อันนี้ก็วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำบทที่ 3 แชร์ให้ทุกคนฟังต่อนะคะ อ้อแล้วก็อย่าลืมติดตาม SoKatKids Channel ในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย